ฟังประวัติคร่าวๆของพี่อ้วนรีเทิร์นไปแล้วถึงคำถามรอบ end game ของคุณแพรรี่แล้วครับเชิญเลย คำถามง่ายๆเลยเห็นสวยๆแบบนี้คิดว่าพี่อ้วนรีเทิร์นตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ฮะ เมื่อกี้ที่คุยมามีเรื่องอายุเหรอเนี่ย ไหนบอกว่าให้ตั้งใจฟังไงให้ตั้งใจฟังแล้วจะมีคำถามอยู่ในนั้น แต่แม่เขาอายุเยอะแล้ว
อ๋อ
ตายถ้าตบกระเทยเด็กจะเป็นไรไหมเนี่ย
ไม่
หน้าเด็กแต่ด้วยภูมิฐานด้วยอะไรต่างๆอ่ะ
เรื่องราวเขาเยอะไง
เรื่องราวเยอะ story เยอะอยู่ในวงการมานานมาก เลขหกต้องมี แต่หกเท่าไหร่อ่ะ ต้องตอบเป๊ะๆเลยเหรอคะ
ต้องเป๊ะเลยหรือจะปรึกษาทางนี้ก็ได้อะทางนี้ดาด้า
เลขหกนำ
แล้วเลขอะไรตามก็เพียง หกรู้อยู่แล้วว่าเลขหก
เขาพูดมาแล้วเขาพูดมาแล้วหก
รู้
อ๋อ
นำ
เหมือนเหมือนเคยเหมือนเคยฟังอยู่
เลขหกนำ เพราะว่าด้ารู้จักแม่อ้วนมานานมากแล้วแม่ด้า
เนี่ย เขาเขาเป็นรุ่นพี่ลุงลงอ่ะ
เออ
ลุงลงเท่าไหร่
ลุงลงหกสิบ
ลุงลงเพราะว่าจำได้ว่ารู้จักพี่อ้วนมานานมากแล้วเวลาคุยกันพี่อ้วนชอบพูดว่าเธอดาด้าฉันน่ะหกสิบกว่าแล้ว
กว่าด้วยเหรอคะ
อันที่พูดเนี่ยหลายปีแล้วนะ
ว้าย กว่านิดๆหรือกว่าเยอะ
เออ ไม่รู้เขาพูดแบบนี้ว่าฉันน่ะหกสิบกว่าแล้วแต่แต่ไอตอนที่พูดเรื่องอายุอะหลายปีแล้ว
คุณกิ๊กล่ะ
ตอนกลับจากบวชงวดนี้ได้เจอพี่อ้วนที่ตึกแกรมมี่ค่ะ
อืม
ถามพี่อ้วนพี่อ้วนก็บอกอายุด้วยแต่ลืมไปแล้วแต่ลืมไปแล้ว
ไม่ได้อะไรจากสามคนนี้ทั้งสิ้น
เนี่ยเนี่ยข้อดีของการข้อดีของการถือศีลก็คืออย่างนี้แหละโกหกไม่เป็นโกหกไม่เป็น
นี่ จริงๆแล้วอ่ะ
แต่ลืมไปแล้ว
พี่อ้วนอ่ะเขาเคยบอกลุงลงนะ
โกหกไม่ได้